สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนนะคะอยู่กันที่ตลาดสดตาพยาวันนี้บอกเลยว่ามาตามหาลูกค้าเก่าและมาตามหา f c ตัวจริงของสมชายคาสเตอร์ค่ะเซียบอยใช่แล้วฮะวันนี้เรามาบุกที่ตลาดตาพยารู้สึกว่าคนเยอะมากคุณลูกค้าใช่แล้วจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเดินดูดีกว่าว่าร้านไหนรู้จักเราพูดสโลแกนเราได้เพราะวันนี้เรามาแจก้ากันเปื้อนและพร้อมกับส่วนลดมูลค่ากว่า5,000บาทค่ะเซีบอยค่ะใช่เลยนะคะว่าใครที่พูดได้เดี๋ยวเอาพากันเปื้อนมาเลยฟรีย้ำนะว่าฟรีนะใช่แล้วจ้ะไป เดี๋ยวพาพกันไปหากันด er> ีกว่าค yes ่ะไปเลยใช่อุ๊ยลืมเอาไมโครโฟนมาไมโครโฟนอยู่อยู่เลยมาเจ็นมาเจ็บเลยนะใช่มาเจ็ เพื่อนค่ะพี่อันนี้แจกฟรีใช่หนูอยากสอบถามพี่รู้จักสมชายคาเซนเตอร์อารันไหมรู้จักครับอยู่อยู่ไหนคะพี่ไปลงเกลือใช่ไหมครับใช่ค่ะก็ไปลงเกลือยู่บ้ามือครับไปพี่ไปลงเกลือยู่บ้ามือนะครับผมพี่รู้สโลแกนร้านไหมพี่เคยดูพี่เคยดูไลฟ์สดเทลร้านไหมใช่ครับพี่รู้จักหนูไหมจำไม่ได้แม่มาเจอผู้ชายครับผู้ชายเซลล์บอยแหละ ไม่ติดเลยเลยเยังไม่ได้นะหาอะไรก่ไในเมลพี่เคยออกรถที่นู่นไหมอ่ะล้อล้อใหญ่ได้รถบ้างไหมอมองมองอยู่มองมอ,งอยู่ใหญ่ได้ยี่ห้ออะไรหนูมีหลายรุ่นหลายยี่ห้กอ,อกระบะกระบะกระบะพอเริ่มต้นท่าพันจ้ะพี่ขาจริงล้โอล้อล้ออพี่ขายหมูพี่อยากได้รถสักคันบ้างไหมคะ สองคันแล้วนะเอาคันที่สามพอจูเน่ต้องเข้าใช่ค่ะคันที่สามพอจูเน่เข้าได้วหมพจูเน่จอดอยู่สามคันได้ไงนะเห็นหมขายอ่ะให้พี่เขาเลยอ่ะให้ละกันนะคะพี่ขาอันนี้พี่บอกนิดนึงนะพี่ได้ค่ากันเพื่อนไปเนาะมันมีเบอร์โทรถ้าใครสนใจรถเนี่ยพี่จะบอกนะว่าพี่แนะนำมาพี่ก็ได้ค่าแนะนำด้วยนะบอกก่อนให้หลักคันนะให้คันต่ำสองคันนะพี่นะอันนี้ให้ใช้ค่ะพี่เขียวเหนียวซับค้าขายร่ำรวยแน่นอนค่ะพี่ขา อะให้เลยนะคะขอบคุณค่ะพี่หนูให้ร้านข้างๆด้วยโอเคขอบคุณค่ะพี่นึกว่าจะให้พี่พี่ผู้ช่วยพี่เขียวเหนียวซับเลยพี่จ๋าแต่ว่าอยากกินน้ำอ่ะฉันอยากกินน้ำมะพร้าวเดราจะน้ำมะพร้าวอ่ะ you <sweak>